สวัสดีครับวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ตะกร้อในสนามนะฮะอาร์ตท่าเรือนะฮะ ปะทะชิดบางพลีน้อยนะฮะเหลี่ยมนี้นะฮะ ฟรีสไตล์นอกเส้นไม่มีบล็อกนะฮะเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะฮะเป็นตะกร้อเดียวนะครับ
ค่อยจะเสียงเจ้าแทน
อ่านะฮะสกอร์ตอนนี้ชิดบางพลีเป็นรองที่ศูนย์ต่อสองนะฮะผมเอาเสียงดังนะคุณเต้
เออมันจะได้เข้าค่อยพร้อม
อ่านะฮะ อ่านะครับสกอร์ช่วงต้นเกมนะครับ ถือว่าเหลี่ยมนี้ก็คือปะทะกันเป็นครั้งแรกนะฮะ สกอร์นะฮะแต้มอาร์ตท่าเรือขึ้นนำที่สองต่อศูนย์นะครับ อ่านะครับดูว่าอาร์ตจะเสิร์ฟเหลี่ยมไหนนะฮะ อ่าเราอาร์ตนะครับเสิร์ฟโอ้โหปั่นนะฮะไม่ข้ามนะฮะ อ่านะครับถือว่าเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมถนัดของชิดบางพลีน้อยนะฮะ แต้มศูนย์ต่อสองนะครับ อ่านะครับชิดจอกลูกเสิร์ฟเหลี่ยมไหนฮะต้องดูนะครับว่า จดจดจ้องจ้องนะชิดบางพลีน้อยก็เสิร์ฟเหลี่ยมออกขวานะโอ้โหถือว่าเสิร์ฟเหลี่ยมดีมากฮะแต่ว่าตะกร้อออกด้านข้างนะฮะ อ่านะครับความได้เปรียบยังอยู่ที่อาร์ตท่าเรือนะฮะรูปเกมสูสีได้ว่าสกอร์ขึ้นนำที่สองต่อศูนย์นะครับ อ่านะครับอาร์ตท่าเรือจะได้เสิร์ฟนะครับเอาอาร์ตทำไงอาร์ตเสิร์ฟแทงโอ้โหดีนะครับ โอ้โห ผู้เล่นโดนตะข่ายนะครับอาร์ตท่าเรือบอกว่าโอ้โหส้มหล่นเลยนะเหลี่ยมนี้นะฮะสกอร์ได้มาอีกแต้มหนึ่งนะฮะ สามต่อศูนย์นะครับ นะครับอาร์ตท่าเรือได้เสิร์ฟอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อ่านะครับลูกเสิร์ฟยังไงครับโอ้โหแทงเข้าซ้ายนะครับชิดเปิดมาแล้วก็ลากมาแล้วบอกเอาระเบิดไปกินอ่ารับแก้วหน้านิดมาดีนะครับ อ่านะครับ เปลี่ยนส่งนะฮะใจเย็นครับคุณเต้จุฬาโอ้โหคุณเต้ใครไปดึงขาคุณเต้ครับ อ่านะครับสกอร์นะฮะ ศูนย์ ต่อสามนะฮะชิดบางพลีน้อยจะได้เสิร์ฟนะครับ อ่านะครับดูว่าชิดสกอร์แรกจะมาตอนไหนนะครับ อ้าวทำไงชิดเสิร์ฟเสิร์ฟแทงมาอาร์ตหนึ่งอาร์ตสองอย่างนี้อาร์ตบอกว่าเอาขนมไปกินไม่ธรรมดานะครับสำหรับอาร์ตท่าเรือเรานะฮะถือว่า เอฟ ซี อาร์ตท่าเรือเยอะนะครับมาข้างขอบสนามนะทีมงานสวนเบนนะฮะ อ่านะครับสกอร์นะฮะอาร์ตท่าเรือขึ้นนำที่สามต่อศูนย์นะฮะเจนางบอกได้นะ อ่านะครับ ขวางเหลี่ยมหรือเปล่านะ เสิร์ฟไม่เข้าเส้นกันนะฮะ สามต่อศูนย์นะครับอาร์ตท่าเรือจะได้เสิร์ฟนะครับ อ่าครับแล้วก็อาร์ตก็ข้างในเสิร์ฟแทงซ้ายเอาชิดเปิดมาลากมา ออกเตะโอ้โหถือว่าลูกทำ ใช้ได้เลยครับสำหรับชิดบางพลีน้อยครับแต่ว่าเวทนี้มาแลกกับอาร์ตท่าเรือต้องดูที่เกมต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ แต้ม ศูนย์ต่อสามนะครับ อ่าครับสกอร์แรกของชิดบางพลีน้อยจะมาตอนไหนนะครับ อ้าวเสิร์ฟมาออกนะครับโอ้โห ลูกออกลูกลงนี้สำหรับอาร์ตท่าเรือเขาเช็คลูกดีมากนะครับ อ่านะครับจังหวะทีมชาติอย่างนี้นะครับต้องให้เขานะฮะเหลี่ยมตะกร้อนะครับบอกได้ครับคุณอาร์ตครับบอกได้นะฮะ แต้ม สามต่อศูนย์นะอ่านะครับบรรดากองเชียร์นะฮะอ่าบังรัศมีลูกเสิร์ฟของอาร์ตท่าเรือนะครับอาร์ตอาร์ตจะได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟแทงไปโอ้โหมาชิดยังลากได้นะครับแล้วก็ sunback เบาๆนะครับอาร์ตเกี่ยวหลังเท้าโอ้โห นะฮะเกี่ยวได้นะฮะแต่ว่าลูก sunback ของชิดบางพลีน้อยนะฮะรุนแรงหนักไปหรือเปล่านะฮะ อ่านะสกอร์นะครับ ศูนย์ต่อสามนะครับ อ่าครับฝั่งโน้นก็โค้ชของชิดบางพลีน้อยก็ขึ้นหนึ่งบางชันนะฮะ แต้มศูนย์ต่อสามนะครับ อ่าครับยังเสิร์ฟไม่กินอาร์ตท่าเรือนะครับโอ้โหนะฮะไม่รู้ว่าชิดบางพลีน้อยไปจ้องสายตาอาร์ตท่าเรือหรือเปล่านะฮะเจอคาถานะจะงางเสิร์ฟไม่ข้ามเลยนะครับ อ่าครับถือว่าเหลี่ยมนี้ชิดบางพลีน้อยขอมานะอาร์ตท่าเรือก็ว่ารับให้นะครับ แต้มนะฮะ สามต่อศูนย์นะครับ อ่านะครับอาท่าเรือลูกเสิร์ฟโอ้โหต้องรอดูนะฮะ ว่าจะเสิร์ฟเหลี่ยมไหนนะครับแล้วก็โอ้โห ความพยายามสูงยังเป็นอย่างมากเลยนะฮะจะเอาลงลูกเอ่อจองช็อตนี้สองลูกนะฮะแต่ว่าลูกไม่ข้ามนะฮะ เอานะครับสกอร์นะฮะโอ้โหชิดบางพลีน้อยแต้มแรกยังไม่มานะครับ เอานะครับสกอร์นะฮะศูนย์ต่อสามนะครับ อ่าครับดูที่จังหวะลูกเสิร์ฟของชิดบางพลีน้อยว่าจะออกเหลี่ยมไหนนะฮะ เสิร์ฟแทงมาอย่างนี้เข้ากลางนี้อาร์ตก็บอกว่า เอาละเบอร์เอาโอ้โหเป็นไปได้นะครับอ่าอาร์ตท่าเรือนะฮะอ๋อไม่เตะนะฮะจะไปข้ามเขียวนะฮะจังหวะลงมานะฮะปลายเท้าไปโดนตะข่ายนะฮะเอาละฮะสกอร์แรกมาแล้วนะครับ ชิดบางพลีน้อยครับแต้มหนึ่งต่อสามนะครับ เอาแล้วนะครับชิดบางพลีน้อยจะได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะฮะเสิร์ฟโอฝานมาอาร์ตหนึ่งอาร์ตสองแล้วก็บอกว่าเขียวไม่ตายใช่ไหมโอ้โอ้โหชิดเขียวได้นะครับแต่ว่าด้วยความรุนแรงของตะกร้อและจังหวะนะฮะความทรงตัวจังหวะทรงตัวฮะถอยหลังลูกมาหน้าเอาไม่ทันฮะได้แต่บอกจ้องด้วยสายตาว่าไปไม่ทันละจ้า แต้มนะฮะ สามต่อหนึ่งนะครับ อ่านะครับคุณลิงก็อยู่หลังลูกพี่อาร์ตแกนะฮะไม่รู้ว่าลูกเสิร์ฟจะเวียงขาไปโดนลิงหรือเปล่านะครับ อาร์ตเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟเยี่ยมดีนะครับโอ้โห ลูกนี้ตั้งแต่ออกข้างหลังอาร์ตท่าเรือไปก็รู้ว่าเสิร์ฟดีมากปั่นออกขวาสุดเลยนะฮะชิดบางพลีไปทันนะฮะแต่ว่าด้วยความโอ้โหลูกหมุนของจังหวะลูกหมุนนะฮะไม่ทันนะฮะ สกอร์นะฮะสี่ต่อหนึ่งนะครับ อาร์ตเสิร์ฟต่อเนื่องเลยนะฮะ อ่าครับดูว่าอาร์ตจะเสิร์ฟเหลี่ยมเดิมหรือเปล่านะครับโอ้ยังความพยายามสูงนะฮะเอาครับหยอดที่เดิมเนี่ยชิดบอกว่าจะหยอดผมใช่ไหม เอาละครับถือว่าจังหวะลูกนี้คือได้ลูกเสิร์ฟเป็นหลักนะฮะ ลูกทำอาจจะไม่แตกต่างแต่ไม่อยู่กิ๊กหนึ่งนะฮะ เอาละครับแต้มนะฮะ หนึ่งต่อสี่นะครับอ่านะครับดูว่าชิดบางพลีจะเสิร์ฟกินอาร์ตท่าเรือหรือเปล่านะครับ แต้มหนึ่งต่อสี่นะครับ เอาละเอาละครับชิดเสิร์ฟยามไหนเสิร์ฟแทงมาอาร์ตเปิดหนึ่งเปิดสองดูสูงขนาดนี้แต่บอกอ้าวนี่แหละครับท่าประจำตัวของอาร์ตท่าเรือเขานะครับเนี่ยโลโก้ของอาร์ตท่าเรือนะครับลูกนี้นะฮะ อ่าแล้วโอ้โหนะครับ ถือว่าลูกเสิร์ฟไม่แตกต่างเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าจังหวะลูกทำมีอยู่กิ๊กหนึ่งนะฮะที่อาร์ตท่าเรือดูจะได้เปรียบอยู่นิดนึงนะฮะแต่ว่าเหลี่ยมนี้คือเป็นเหลี่ยมพอใจของนักกีฬาทั้งสองฝ่ายนะครับ สกอร์สี่ต่อหนึ่งนะฮะอาอาร์ตเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟแทงไปชิดเปิดหนึ่งเป๋หน่อยแต่ลากมาหน้านี้แล้วก็เขียวนะออกแน่นอนนะฮะโอ้โหลูกลอยอยู่กลางอากาศอาร์ตท่าเรือยกมือออกเลยนะฮะจังหวะอ่านลูกออกลูกตกนี่ฮะถือว่าต้องให้เขานะอาร์ตท่าเรือนะฮะผมเห็นจนชินตาแล้วลูกเสิร์ฟมาเนี่ยฮะประมาณเพียงอกเพียงเลยอาร์ตโอ้โหเหวี่ยงตัวหนีอย่างเดียวนะฮะ อ่านะครับสกอร์นะฮะถือว่ามาครึ่งทางนะฮะห้าต่อหนึ่งนะฮะเกมสิบสองนะครับ อ่านะครับก็ถือว่านัดกันเฉพาะกิจนะฮะคู่ในรายการที่รับรู้กันในบรรดาหมู่นักกีฬาเราแล้วมีอยู่ห้าคู่นะคู่แรกก็จบไปแล้วนี่คู่ที่สองนะครับ อ่านะสกอร์นะฮะแต้ม ห้า ต่อหนึ่งนะฮะอ่าครับเจนางบังเหลี่ยมของอาร์ตท่าเรือเลยฮะ อ่านะครับแต้มห้าต่อหนึ่งนะฮะอาร์ตเสิร์ฟยังไงโอ้เสิร์ฟดีมากนะครับดูจังหวะออกไปก็รู้เลยครับว่าโอ้โหความพยายามสี่ลูกสี่ครั้งนะฮะได้มาแล้วนะฮะ อ่านะหกอ่านะครับหกแต้มนะนะไม่รู้ว่าเปลี่ยนด้านเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่านะฮะ
ดำปะ
อ่านะครับโอ้โห
ดำยัง
สกอร์นะฮะ
ไปมือละสาม
ครึ่งทางฝันแล้วนะครับไม่รู้ว่า
พุทธบูชา
จะเดินทางต่อหน้าหรือว่าจะรออยู่ที่เดิมหรือเปล่านะฮะ สกอร์หกต่อหนึ่งนะครับ อ่านะครับดูว่าอาร์ตจะเสิร์ฟเหลี่ยมไหนนะอาร์ตเสิร์ฟอ่าฝาเราไปขวาชิดได้หนึ่งชิดสามแล้วก็เอ้าโอ้โห อ่าครับการตัดสินใจของชิดบางพลีน้อยถือว่าพลาดมหันเลยนะฮะ โอ้โหยอดนะแต่ว่าตะกร้อไม่ข้ามเนาะอ๋อสกอร์โอ้เหลี่ยมนี้นะน่าจะเป็นเกมสิบสามนะว่าเพราะเจ็ดเปลี่ยนฝั่งนะครับ อ่านะคลิปนี้จบแน่นอนนะฮะเพราะว่าจะไปตัดคลิปนะฮะ อ่านะครับอ่านะครับถือว่า จะถ่ายยาวเลยครับแต่ว่าจะไปตัดคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่านะครับดูกันต่อเนื่องเลยนะครับ สกอร์นะฮะ เปลี่ยนฝั่งนะฮะอาร์ตท่าเรือขึ้นนำที่ เจ็ดต่อหนึ่งนะฮะ อ่านะครับดูว่าชิดบางพลีน้อยนะฮะจะงัดลูกที่เด็ดเหลี่ยมไหนมาสู้กับอาร์ตท่าเรือนะครับ อ่ะ พร้อมนะสกอร์นะฮะแต้มเจ็ด ต่อหนึ่งนะครับ เอาละครับดูว่าอาร์ตท่าเรือจะเสิร์ฟเหลี่ยมไหนนะฮะแต่ออกลูกเสิร์ฟเหลี่ยมดีมากนะครับเสิร์ฟมาฝานมาชิดได้หนึ่งลากมาสองแล้วก็เขียวโอ้โห ไม่ต้องห่วงครับสำหรับลูกหยอดนะอาร์ตท่าเรือหลังเท้าฮะชั่วโมงนี้ผมบอกไว้ก่อนฮะสำหรับสายตาผมนะหลังเท้านะเบอร์หนึ่งเมืองไทยเลยนะฮะสำหรับหลังเท้านี่นะครับ
เบอร์หนึ่งนี่เบอร์สองครับนี่นี่
อ่าครับ อ๋อเบอร์สองเต้จุฬาใช่ไหมอ๋อลิงใช่ไหมโอ้โหนึกว่าเต้จุฬาโอ้เมื่อวานนี้น้องลิงก็ทำฟอร์มดีมากเกี่ยวจนพี่คอนกับพี่ต้าเหลือแต่เกิบนะ ครับนั่งอยู่ข้างผมก็เต้จุฬานะครับเพราะว่าเต้มีเหลี่ยมนะครับวันนี้ฮะมายกเหลี่ยมตะกร้อนะยกให้ปลาโย่งตอปูนนะฮะ เดี๋ยวนะคุณตอนคุณเต้จุฬาลงก็จะถ่ายคลิปให้ดูเหมือนกันนะฮะ เอาแล้วนะครับสกอร์ต่อเนื่องเลยนะครับโอ้โห
ส่งให้เทพดูโยดูด้วยนะ
อ่านะครับสกอร์ถือว่าไหลยาวเลยนะครับไม่น่าจะอยู่เลยนะครับแต่ว่านักกีฬาลงสนามนะหัวใจนักสู้นะเต็มร้อยแน่นอนนะสำหรับชิดบางพลีน้อยนะครับเพียงแต่ว่าเวทนี้หนักเกินไปหรือเปล่านะแต่ชิดบางพลีบอกว่าอยากจะลองนะฮะ อ่ะสกอร์นะฮะ อ่านะครับ อ่าครับแป๊บหนึ่งนะกรรมการนะอ่าบรรดา วางพร้อมนะแต้มแปด ต่อหนึ่งนะฮะ อ่านะครับอาท่าเรือจะเสิร์ฟเหลี่ยมไหนนะจ้าเสิร์ฟมาเอาชิดหนึ่งชิดสองเอาโอ้โห ชิดยุกสองลูกสองเพี้ยนนะแต่ว่าตามแก้ดีมากนะครับ อ่านะครับ ถือว่าเนี่ยการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่นะครับสำหรับอาร์ตท่าเรือกับชิดบางพลีน้อยนะฮะ อ่านะครับสกอร์ตอนนี้ก็